สวัสดีจ้า มีนอนหลับ
นี่ไปแล้ว รับซ้ำลูกสาวมาหาป้าป้าผู้หนึ่งหลับ
โอ้ยหัวหน้าแม่ หัวหน้าเลยสู้เฮ็ดสิโผอันหอดอยู่
หลีกก่อน บอกยี่แม่เอาไปให้เบิ้งอ่ะเอาไปให้ยอ
นอนหลับเนี่ย ฮะ
ได้
ตาเอ๋ปาดแก้มเนี่ยโอ้ปืด
มามือนั่นคือว่าแก้มปะนี่เอ้ยหายแล้ว
เอาแก้มเอามาเรื่องแล้วมาเนี่ย
กีฬาร้องไห้แล้ว
อุ้ยอุ้ยร้องไห้แล้ว เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอผู้ใดให้น้องควายให้น้องเพชร
แยกบ่ออกเลย
ว่า
ตอนนั้นน่ะอุ้ยตื่นแล้ว
อันนี้น้องน้องพลอยเหรอ คนนี้อ่ะ
น่ะ
อันนั้นคือหนาซึนมากว่าอยู่
น่ะคืออันนี้แล้ว
มา เออร้องไห้แล้วหนึ่งเออ
เอาคือไห้
ไห้แล้วมังหันไห้แล้วเพิ่นเปลี่ยนมือจากกันนาอาเพิ่นมาเป็นยาเพิ่นเลยไห้ว่าหัน
บอก ผู้หนึ่งหลับ
บ่ทันหลับดอก
แก้ม
ตาเอ๋
แก้มแม่เป็น
บายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบา
บายบายหน่อยเร็ว
ย น้ำตาหงหน่วย
เออเพิ่นไห้บางหันล่ะป้าดผู้ใหญ่ไว้ให้
แก้มแม่ทอกัน
เออ ผู้ใหญ่ไว้คัก
อีหลาเก็บงงเออ
โอ้ยเอานางแน่นางแน่น่ะนางแน่เออ
เขาตื่นแล้ว
บ่หลับดอกตื้อแล้วหนาซื่นมากอกอยู่
เออ ตาใส
เออ <laughs> ไม่ใช่รัดดากเจ้าไม่ใช่รัดดากเจ้า <laughs> ดากเจ้า <laughs> มาสวนแท้
แม่อะไร เอ้ยโอ้ย
ตาเอ๋ใครสวยยกมือขึ้น
กำลังงงกำลังงงว่าพากันถ่ายอะไร
เออ อุ้ยเบิ่งสายตา ดูสายตา
นอนหัวจะตื่น วันนี้มาทั้งครอบครัวเลย
ดูสายตาค่ะ
ตาสั่งให้
มาถ่าเพื่อนมาถ่าแม่ แม่ยังไม่มา
ก็มานะ
ใครสวยยกมือขึ้น
ดีแล้วจะไปไซน้องบัดนี้
ไปใส่บุไปหานาอาดเพิ่นบ่
โอ้มันสี่หานาอาด
เว้ย เพิ่นที่หานาอาดเพิ่นเพิ่นเหลืองแล้วนาอาดแม่เส้นน้ำตาหวะให้หลาน